นอกเหนือจากเรื่องของสุขภาพกายที่ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด สุขภาพใจก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ มีหลายวิธีในการดูแลใจค่ะ อย่างภาพนี้ปักหมุดมาจากพัทลุง กลุ่มแลศิลป์ถิ่นเมืองลุงที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เขารายงานถึงกิจกรรมที่ศิลปินค่ะ ไปออกแบบผลงานสตรีทอาร์ตในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ สื่อสร้างสรรค์เล่าเรื่องดีๆที่บ้านฉันเกิดขึ้นที่พัทลุงค่ะ เขาเล่าเรื่องคนเมืองลุงนะคะ ไปวาดกันตามจุดต่างๆ ที่เป็นจุดสำคัญสำคัญของเมืองค่ะ สร้างบรรยากาศสร้างสีสันในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ผลงานสตรีทอาร์ตในครั้งนี้นะคะ ศิลปินถ่ายทอดวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพัทลุง ผ่านสัญลักษณ์อย่างตัวละครมโนราค่ะ หนังตะลุงด้วย รวมถึงบางจุดจะเจอภาพควายน้ำในหลายอิริยาบถนะคะ เนี่ยค่ะ เน้นสีสันสดใสสวยงามชุบบรรยากาศเมืองที่เงียบเหงาในช่วงนี้ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาได้ผ่อนคลายเห็นภาพวาดสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเขายังเปิดโอกาสให้ประชาชนเยาวชนได้มีส่วนร่วมมาสร้างสรรค์ผลงานในหลายชิ้นด้วยค่ะ อย่างภาพควายน้ำไถนาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ มีนกนานาชนิดเดินตามหลังมันก็บอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง จุดนั้นขึ้นชื่อเรื่องควายน้ำและเป็นแหล่งดูนกอพยพขึ้นชื่อของประเทศไทยค่ะ
แต่เรื่องราวที่เราเขียนนี่คือเป็นเรื่องของ ควายทะเลน้อยไอ้ตรงที่เราเขียนนะเพราะว่าควายทะเลน้อยนี้ แต่เราจะแปลงของภาพจากควายจริงๆอ่ะมันดูแล้วมันไม่น่าสนใจ เราก็จะถอดความหมายแล้วก็ให้มันเป็นออกคล้ายๆการ์ตูนหน่อยมันจะเป็นแบบเชิงสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวพัทลุงซึ่งมีสภาพแวดล้อมในรายละเอียดทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่สีสันที่เราเอามาใช้มันเป็น สีที่ค่อนข้างจะสดใสเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันรู้สึกว่าบ้านเมืองมันหดหู่ เราก็ต้องมีสีสันที่มันสดใสแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะได้ร่าเริงเบิกบานขึ้น ถ้าไม่งั้นมันจะหดหู่อาจจะเป็นซึมเศร้าอะไรได้ ครับส่วนเรื่องราวที่เอามาใช้ก็จะมีควายเลน้อย หนังลุงโนรา ก็คือทั้งวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดพัทลุง
มีโอกาส พาน้องๆเยาวชนจากบ้านศิลปะทะเลน้อยเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ก็ เป็นโครงการที่ดีซึ่ง ได้เห็นบรรยากาศตามจุดต่างๆที่พี่ๆได้เขียนไปในหลายๆจุดแล้วนะครับตึกเก่าๆกำแพงบ้านพังๆได้ดูมีสีสันขึ้น
การนำเสนอภาพเรื่องราวของท้องถิ่นนะครับ ที่เป็นวิถีชีวิตนะฮะที่เป็นธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมนะเราก็นำมาถ่ายทอดออกมาเป็นภาพลักษณะ2มิตินะครับนะเราก็นำมาเสนอเป็นลักษณะของภาพที่เป็นมาสคอตก็คือตัวการ์ตูนง่ายๆนะครับนะที่สร้างสรรค์ขึ้นมาโดยกลุ่มนะเพื่อให้เป็น ตัวแทนของจังหวัดพัทลุงนะที่จะนำเสนอความเป็นวิถีชีวิตนะครับการสร้างสรรค์สื่อนะที่มีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย
สำหรับ คอนเซปต์ที่เราคิดขึ้นนี้ค่ะคือนำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดพัทลุงเพื่อให้คนในพื้นที่พัทลุงแล้วก็ มาจากต่างถิ่นนะคะได้เห็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงว่ามีอะไรบ้าง
แหมฟังหลายเสียงที่ confirm มาจากพัทลุงแบบนี้มีหลายภาคส่วนด้วยอยากไปคุณผู้ชมค่ะอยากจะไปเช็คอินนะคะสีสันสวยงามจริงๆทุกจุดเลยนะคะแบบนี้เนี่ยเขาจัดแสดงใน7จุด ในเมืองพัทลุงค่ะนักท่องเที่ยวสามารถไปเช็คอินถ่ายภาพแล้วไม่ใช่แค่ถ่ายรูปนะคะไปเรียนรู้อัตลักษณ์ของคนเมืองพัทลุงไปด้วยหากว่านักท่องเที่ยวมากขึ้นเนี่ยค่ะทางกลุ่มศิลปินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คาดหวังว่านี่อาจจะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนให้ไปที่นั่นนะคะ
คือสั่งที่นี่ผมจอบทุกอย่างเลยแต่ว่าเราไม่ได้ทำเองตัวเองแต่ว่าพอเพื่อนทำก็จอบผมจอบมากเลย
อ๋อครับ
ก็ดีเหมือนกันนะแบบ
ชอบไหม
แล่ปราบ ช่วยดีเหมือนกันที่นั้นไม่ใหญ่แห้งตลอด
อืม
แล่มัน
นี่จะเป็นในกลางนี้ครับ
โอเค
ศิลปะพื้นบ้านภาคใต้
มัน สดใสดูแล้วสบายใจอ่ะ
พูดถึงนะไอ้ที่ว่าว่างๆอยู่ที่ว่านี่น่าจะทำแบบนี้หมดเลยนะ
แหมชมผ่านจอกันแล้วคนอยู่ใกล้เดี๋ยวเย็นวันนี้เขามีการเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการนะคะกลุ่มแลศิลป์ถิ่นเมืองลุงค่ะแล้วก็เครือข่ายศิลปินที่นั่นจะทำการส่งมอบพื้นที่ศิลปะที่ช่วยกันสร้างสรรค์ให้ชุมชนได้ดูแลกันต่อไปนะคะ